Sportmag100 สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวล้อตัวนึงนะครับ เป็นล้อลายอมตะนะครับ ตลอดกาลนะครับ ลาย LMR นะครับ เป็นลาย เขากวางนะครับเนี่ยสไตล์เขากวางคือ แตกก้าน กิ่งก้านสาขาออกมาอย่างนี้นะครับ วงนี้จะเป็นล้อหน้า 8 นิ้ว นะครับ หลัง 9 นิ้วนะครับ วงที่มาให้ดูเนี่ยเป็นหน้า 9 นะครับ เป็นล้อสไตล์แบบมี lip นะครับมี lip คือขอบลึกนะครับ ลึกมากนะครับ ประมาณ 2 นิ้วกว่า วงนี้เป็นสี Hyper Black นะครับ ออฟเซ็ต35นะครับ มี5รู112ใส่เบนซ์นะครับ514นะครับ มี5รู100ด้วยนะครับ รถอะไรมาใส่ได้หมดเลย ลายอมตะแบบนี้นะครับ คำว่าอมตะคือมันอยู่ได้ตลอดไป คุณใส่ไปอีก10 ปีนะครับลายนี้ ก็ยังมีคนใส่อยู่ นะครับ ใส่ไปเบื่อ มา turn รับ turn ด้วยครับนะครับ ซื้อกับผมรับ turn กับผมรับ turn ด้วยนะครับ แม็กหน้า18วงนี้นะครับเป็นล้อใหม่นะครับ ผมจัดอยู่วงละนะครับราคาต่อ1วงนะครับ วงละ 5,500 นะครับ ราคาพร้อมติดตั้งให้เสร็จนะครับของแถมน็อตล้อปลอกกันสั่นครบชุดเลยนะครับ ล้อสวยงามมากครับ จริงๆล้อแม็กนี่เป็นอะไรที่ควรลงทุนนะครับ คุณใส่ไป10 ปี คุณก็ขายได้ <laughs> ผมซื้อทีวีมาเครื่องแสนกว่า ดูไป3 ปีโยนทิ้งครับ <laughs> ถ้ามันเสียนะครับแต่แม็กนี่ขายได้นะครับเบื่อมา turn ขายได้ตลอดนะครับ ก็ สนใจอยากให้ รีวิวล้อตัวไหนแจ้งได้นะครับ สินค้าเรามีเยอะครับรีวิวได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ